สวัสดีพี่น้องป้องปายสุคูสุคนนะครับมื้อนี้ก็ รอนซ่าคนบ้าหวยก็นำเลขเด็ดๆหวยเด็ดๆมาฝากพี่น้องคือเก่าคือเก่านะครับมื้อนี้ก็นำของ เลขเด็ดสองตัวบนล่างงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบห้าเก้านะครับงวดที่แล้วนี่ผลงานเพิ่นนี่ งวดวันที่สิบหกนี่ครับผลอันกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านี่ผลงานเพิ่นเข้าตัวกลับนะครับศูนย์ห้านะครับนี่ครับงวดก่อนที่เพิ่นให้มานะครับ ก็คือ มี เด่นหนึ่งเด่นศูนย์นะครับบนล่างก็มีแปดหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งหกนะครับเลขที่เขาคือศูนย์ห้านะครับตัวนี้มันเข้าตัวกลับนะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับก็ติดตามเบิ่งเพราะว่าสถิตินี่ก็ดีคือกันนะครับมาก็งวดนี้เพิ่นก็มีเลขมาให้คือกันคือเก่านะครับก็คือนี่ครับ งวดวันที่วันเสาร์หนึ่งวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับเพิ่นมีเด่นเก้ากับเด่นแปดมาเด้องวดนี้พี่น้องบนล่าง ก็มีเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าเจ็ด แปดหนึ่งแปดสี่แปดเจ็ดแปดศูนย์แปดสามและก็แปดหกเด้อครับ ก็ขอให้ทุกพี่น้องทุกทนทุกท่านโชคดีโชคหมานสุขูสุคนร่ำรวยร่ำรวยขอให้ทุกท่านกดติดตามกด Subscribe เพจรอนสะคนบ้าหวยนำแน่เด้อขอพระคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามชมครับขอบคุณหลายๆครับ